สวัสดีจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ต้นขนุนที่บ้านแม่ของสมพรนะคะ ดกมากๆเลยนี่นะคะ ลูกเล็กๆเต็มต้นเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เนื้อดีด้วยนะคะหยวงใหญ่แล้วก็ หวานด้วยนะคะ ติดมากมายเลยนะคะ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ดูอันนี้อยู่ที่โคนต้นนะคะ เยอะมากมากเลย ดูสิคะ ขนุนจ้า ขนุน อันนี้นะคะเราต้องตัด ลูกออกบ้างนะคะ ไม่งั้นลูกจะไม่โต แต่น้องสาวไม่ได้ตัดเลยนะคะ ออกยังไงเอาไว้อย่างนั้นเลย ดูสิอันนี้นะคะ ลูกอ่อนๆลูกอ่อนๆนี้นะคะนำมาต้มจิ้มน้ำพริกนำมาแกงก็จะอร่อยมากเลย ก็พาเพื่อนๆมาชมจ้า